ช่วงที่ 3 Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังห้องประชุมของสำนักงานเขตวัฒนานะครับ ในช่วงนี้ครับท่านเห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แพร่หลายกันอย่างมากทั้งผิดกฎหมายด้วยและที่สำคัญครับ เป็นภัยต่อสุขภาพมากกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยนะครับ รูปแบบของบุหรี่ไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยบางทีเล็กมากนะครับเหมือนทำไดซึ่งถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่ทราบว่านี่คือบุหรี่ไฟฟ้านะครับและที่สำคัญครับในขณะนี้ในร้านอาหารเราคงเห็นภาพ มีบางคนเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาสูบในร้านอาหารซึ่งก็จะเป็นพิษภัยต่อบุคคลที่เข้ามาใช้บริการในร้านอาหารวันนี้ครับสำนักงานเขตวัฒนาร่วมกับชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ภายใต้สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ได้ตระหนักถึง สุขภาพของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในร้านอาหารครับจึงจัดโครงการร้านอาหารถูกสุขลักษณะปลอดบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตวัฒนานะครับสวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับครับท่านผู้ช่วยครับอยากจะให้ท่านผู้ช่วยเล่าถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการร้านอาหารถูกสุขลักษณะปลอดบุหรี่ไฟฟ้าหน่อยครับ
ค่ะ ก็คือว่านะคะกรุงเทพมหานครนะคะได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ที่สำคัญเลยก็คือ1เมืองอาหารปลอดภัยนะคะซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของกรุงเทพมหานครเลยเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้บริโภคอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะคะซึ่งในสำนักงานเขตวัฒนาเราเนี่ยมีร้านอาหารอยู่มากมายเลยแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่ชาวต่างชาติมาเนี่ยก็จะต้องแวะมาชิมมาอะไรร้านอร่อยร้านดังของเรานะคะทีนี้ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะเรื่องอาหารเนี่ยก็อาจจะมีการ บูดเสียหรือว่าอะไรได้มากกว่าหน้าอื่นๆนะคะสำนักงานเขตวัฒนาก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นนะคะเพื่อให้ความรู้กับผู้ประกอบการร้านอาหารเพื่อจะได้มีการสุขาภิบาลอาหารให้ถูกต้องอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะเพื่อที่ว่าอาหารของเราเนี่ยนอกจากอร่อยดังแล้วก็ยังมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคนะคะก็ทำให้ สร้างชื่อเสียงให้เขตวัฒนาค่ะ
ครับร้านอาหารอร่อยดัง ถูกสุขลักษณะมาที่เขตวัฒนานะครับ ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับดร.เกษีจันทราประภาวัฒน์ท่านเป็นรองประธานสภาคนเมืองของเขตวัฒนานะครับสวัสดีครับคุณแหม่มครับ
สวัสดีค่ะคุณดอนพบกันอีกครั้งแล้วค่ะค่ะ
ครับคุณแหม่มครับวันนี้มีอะไรจะฝากกับพี่น้องประชาชนในเขตวัฒนาบ้างครับ
ค่ะ ค่ะในฐานะที่ดิฉันนะคะอยู่กับเขตวัฒนาเนี่ยเป็นประชาชนคนเขตวัฒนาเนี่ยมาอยู่มากกว่า30ปีแล้วนะคะก็มีความผูกพันกับเขตวัฒนาเห็นความพัฒนาความเจริญของเขตวัฒนามามากทั้งเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแล้วก็ร้านอาหารที่เกิดขึ้นมากมายในเขตวัฒนานะคะ ในเรื่องของเขตวัฒนาเนี่ยค่ะที่ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตวัฒนาได้พูดถึงว่าเรื่องของร้านอาหารที่มีเกิดขึ้นมากมายแต่เราได้คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดของร้านอาหารด้วยค่ะคุณดอนค่ะซึ่งในร้านอาหารเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารมากมายเลยแต่สิ่งที่เราคำนึงถึงตอนนี้ก็คือตรงกับยุทธศาสตร์ของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร9ดี9ด้านโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ร้านอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะคะแล้วก็โยงถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าที่เราพูดกันบุหรี่ไฟฟ้านี่มีพิษมากคุณดอนรณรงค์เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ามานานแล้วค่ะกี่ปีแล้วคุณดอน
สำหรับผมมา10 ปีแล้วครับ
นะคะมากกว่า10ปีแต่ว่ามันกลับมาที่ว่ามีการพัฒนาเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ มวลเล็กมวลใหญ่แล้วก็ไร้ควันนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขตพัฒนาเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยของ พี่น้องและชุมชนลูกค้าที่ไม่ใช่อาหารในเขตพัฒนาอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บุหรี่ไฟฟ้านี่เป็นอันตรายกับทั้งผู้สูบและผู้ที่ไม่สูบเราพูดถึงร้านอาหารถูกไหมคะสมมติว่าร้านอาหารเนี่ยมีผู้ที่ใช้บริการแล้วมีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาในร้านอาหารตรงนั้นมันก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ที่มาใช้บริการเช่นกันในฐานะที่เป็นประชาชนคนที่อยู่ในเขตพัฒนาแล้วก็ได้ทำงานร่วมเขตพัฒนามาอย่างใกล้ชิดนะคะในเรื่องร้านอาหารก็อยากให้ร้านอาหารนะคะมีการ ช่วยการดูแลนะคะในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าในร้านอาหารด้วยกันเองแล้วก็ลูกค้านะคะช่วยกันตักเตือนช่วยกันดูแลเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราใส่ใจเรื่องของสุขภาพและสิ่งแวดล้อมจริงๆค่ะคุณดอนค่ะ
มั่นใจได้เลยนะครับว่ามาทานอาหารที่ร้านอาหาร สำนักงานเขตพัฒนา ถูกสุขลักษณะและปลอดภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าครับ ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็ยืนอยู่กับคุณสมชายโตอีสอนนะครับนักจิตวิทยาคลินิกจากสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่สวัสดีครับคุณรอนครับ
สวัสดีครับ
คุณรอนครับอยากจะให้ฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนชาวเขตวัฒนาหน่อยครับเกี่ยวกับในเรื่องของร้านอาหารกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ครับผมก็ตามที่ทราบกันแล้วนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งผิดกฎหมายและบุหรี่ไฟฟ้าก็คือผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับที่ มีสารประกอบต่างๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายดังนั้นแล้วก็ฝากไปถึงร้านค้าทุกๆร้านนะครับให้ช่วยกันระมัดระวังสอดส่องนะฮะว่า เวลามีลูกค้าเข้ามาในร้านก็ดูว่าเขากำลังใช้บุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่าเพราะตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าหน้าตาของมันเปลี่ยนไปนะฮะบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยว่าลักษณะผลิตภัณฑ์แบบนี้คือบุหรี่ไฟฟ้าดังนั้นแล้วเราอาจจะต้องเรียนรู้จักบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นเพื่อให้รู้เท่าทันและก็ได้เห็นว่านี่คือบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ช่วยกันบอกนะฮะว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้น ไม่ดีเนื่องจากว่าในบุหรี่ไฟฟ้าก็มีสารพิษสารเคมีต่างๆ ควันในบุหรี่ไฟฟ้าแม้จะมีกลิ่นหอมก็ตามแต่ก็มีสารเคมีต่างๆเยอะแยะมากมายตรงนี้ก็จะเป็นอันตรายดังนั้นแล้วถ้าลูกค้าสูบในร้านพ่นควันออกมาควันก็ จะกระจายลอยไปไกลกว่าที่คิดคือในร้านนี่อาจจะได้รับควันบุหรี่มือสองทั้งหมดเหล่านี้คืออันตรายที่ลูกค้าคนอื่นจะได้รับที่เขาไม่สูบบุหรี่ดังนั้นแล้วถ้าเราช่วยกันดูแลให้ร้านค้าปลอดบุหรี่ไฟฟ้าจะมีข้อดีอยู่3ข้อ1ก็คือดีต่อลูกค้าเพราะลูกค้าเนี่ยก็จะได้มานั่งทานอาหารด้วยอากาศที่บริสุทธิ์กินอาหารอย่างอร่อยนะฮะ2ก็คือดีต่อเจ้าของร้านแหละเพราะว่าเจ้าของร้านเองก็จะได้ปลอดภัยปลอดโรคนะฮะไม่ได้รับสารพิษต่างๆแล้วก็3ดีต่อสังคมเนื่องจากว่าสังคมเราต้องการอากาศที่บริสุทธิ์ต้องการ สิ่งที่ดีๆไม่ใช่ต้องการยาเสพติดเพราะว่าในบุหรี่ไฟฟ้าก็คือเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งอันนี้ก็ฝากให้กับร้านค้าทุกๆร้านช่วยกันสอดส่องดูแลช่วยกันระมัดระวังเพื่อ พวกเราทุกคนมีสุขภาพที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขครับ
ครับและนี่คือแง่คิดดีๆเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากับร้านอาหารที่ได้รับจากคุณรอนนะครับ
ด้วยเมืองอาหารปลอดภัยเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์กรุงเทพมหานครที่กำหนดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการควบคุมกำกับและดูแลกระบวนการผลิตและจำหน่ายอาหารให้ถูกสุขลักษณะได้มาตรฐานการสุขาภิบาลซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนในกรุงเทพมหานครได้รับประทานอาหารที่สะอาดปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการ ร้านอาหารจึงเป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญนะคะ เพราะว่าหากร้านอาหารมีสภาพหรือการปฏิบัติที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ก็จะกลายเป็นสถานที่แพร่กระจายเชื้อโรคส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมหรือว่าสำนักงานเขตวัฒนาเนี่ยค่ะก็เห็นว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันนั่นคือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะคะซึ่งก็ปัจจุบันนี้พบปัญหามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ด้วยรูปลักษณ์ที่ยากต่อการที่ทำจะให้เราทราบได้ว่าบุหรี่เนี่ยคือบุหรี่ไฟฟ้านะคะจึงทำให้มีการลักลอบสูบในร้านอาหารมากยิ่งขึ้น นะคะสำนักงานเขตวัฒนาจึงได้ร่วมกับชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ที่ไม่สูบบุหรี่ ได้จัดให้มีการอบรมนะคะร้านอาหารถูกสุขลักษณะและปลอดบุหรี่ไฟฟ้าโดยมีจุดประสงค์เพื่ออบรมผู้ประกอบกิจการร้านอาหารในพื้นที่เขตวัฒนาให้มีความรู้ด้านมาตรฐานการสุขาภิบาล
จากคำกล่าวรายงานของท่านหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลนะคะ ก็ เป็นความจำเป็นนะคะ ที่ว่าพวกเราเนี่ยจะต้อง มาเข้ารับการอบรมเพื่อทราบการสุขาภิบาลอาหารที่ถูกต้อง เนื่องจากว่าในเขตวัฒนาของเราเนี่ยเป็นย่านแหล่งท่องเที่ยวด้านของกินเนี่ยที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ก็คือว่าตอนนี้ เป็นท่านผู้ว่าก็เป็นห่วงเรื่องการเสพบุหรี่ไฟฟ้าในแหล่งท่องเที่ยวในย่านสุขุมวิทซึ่งท่านก็ได้ลงพื้นที่ดูบ่อยๆนะคะไอการอบรมในวันนี้ก็คือจะให้พวกท่านช่วยสังเกตว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่ ลูกค้าเราเนี่ยจะพกเข้ามาในร้านเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ช่วยกันสังเกตสังการนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ก็จะทำให้ ลูกค้าที่เข้ามาในร้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นด้วยนะคะ ต้องขอให้พวกท่านช่วยกันนะคะ เพื่อที่ว่าเขตวัฒนาของเราเนี่ยก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ จาก ทั้งคนไทยและก็ต่างชาติค่ะ
ในบุหรี่ไฟฟ้า1แท่ง1แท่งแบบนี้นะในบุหรี่ไฟฟ้า1แท่งเนี่ยมีนิโคตินเท่ากับบุหรี่มวน20ซองเยอะไหมฮะ เยอะมากเลยนะฮะ มี1แท่งเนี่ยเท่ากับนิโคตินในบุหรี่มวน20ซองฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเท่ากับว่าบุหรี่ไฟฟ้า1แท่งเนี่ยเราใช้บุหรี่ไฟฟ้า1แท่งเท่ากับเราสูบบุหรี่มวนคือ400มวน รับนิโคตินเข้าไปเยอะมากเลยนะ คิดดูขนาดเราแค่สูบวันละ1ซอง รับนิโคตินไปประมาณสัก20มิลลิกรัมเองนะใน1มวนเนี่ย absorb ได้ประมาณ1มิลลิกรัม คนเป็นโรคกันเยอะเลยอันนี้บุหรี่ไฟฟ้าคิดดูว่า400มวนใน1แท่งอ่ะ1แท่งบางคนสูบกี่วันเองครับ ไม่กี่วันเองนะ เราได้รับนิโคตินไปปริมาณเยอะขนาดไหนเพราะมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายไงนิโคตินมันไม่ได้ถูกควบคุมเนื่องจากว่ามันไม่สามารถ ขายในประเทศไทยได้ ถูกไหมฮะนี่คือสิ่งที่เป็นมิติซ่อนเร้นและอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดๆไปพร้อมกันว่า ถ้าตอนนี้คนข้างๆใครใช้อยู่ก็อาจจะต้องกลับไปชวนเขาพูดคุยแล้วแหละว่าจุดที่มันเป็นอันตรายจะต้องระวังอย่างไร นะครับอ่ะ คิดว่าจะมีผู้ใหญ่กี่คนที่รู้ว่าของพวกนี้คือบุหรี่ไฟฟ้าอันนี้เป็นคำถามก่อนเลย คิดว่าจะมีผู้ใหญ่สักกี่คนที่รู้ว่าสิ่งที่ผมโชว์ให้เห็นมันคือบุหรี่ไฟฟ้า ถ้าผมไม่ศึกษาเองผมก็อาจจะไม่รู้เนาะกล่องนมเอยนะฮะตัวเลโก้การ์ตูนต่างๆเอยหรือว่าตัวการ์ตูนเหล่านี้ที่เป็นของเด็กเล่นนี่คือผลิตภัณฑ์ยาสูบที่เรียกว่าบุหรี่ไฟฟ้านะถูกทำผ่านของพวกนี้ทั้งหมด โคตรร้ายเลยนะเขาทำผลิตภัณฑ์ ที่เรียกว่าบุหรี่ไฟฟ้าออกมาเนี่ยเพื่อล่อลวงเด็กและเยาวชนให้ไปใช้ของเขานะนี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกท่านได้พึงระวังตัวเราต้องพึงระวังด้วยนอกจากที่เราจะรู้เท่าทันแล้วก็ไปดูแลร้านอาหารของเราแล้วเนาะเราต้องไม่หลวมตัวหรือว่าไม่หลุดแล้วก็ไปมีโอกาสใช้เพราะเด็กเด็กมีคุณสมบัติคือหนึ่งอยากรู้อยากลองถูกไหมฮะตามเพื่อน ตัวการ์ตูนอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นของเล่นของเขาเนี่ยเขาก็อยากได้ เขาไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เด็ก ทั้งเผลอแล้วก็ไปหยิบมาใช้ได้ง่าย นะฮะ